สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับนะครับที่ top ร้อยนะครับใช้แผนอะไรมากที่สุดนั่นเองครับซึ่ง top ร้อยนะครับในการไต่ rank ก็จะมีแผนที่หลากหลายมากๆเลยนะครับอยู่ประมาณสักสิบกว่าแผนเลยนะประมาณเกือบเกือบยี่สิบเลยนะครับแต่ว่าเราจัดอันดับมาแค่ห้าแผนนะครับจะมีแผนไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยอันดับห้าครับนั่นก็คือแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย คือเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าแผนแบบนี้มันรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นั่นเองครับโดยแผนนี้นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่หกทีมนะครับใน top ร้อยเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่หกทีมนั่นเองครับก็จะเป็นหน้าเดียวนะครับนะแล้วก็แดนกลางอยู่ที่ประมาณห้าตัวนะตัวนี้เป็น แอล เอ็ม อันนี้เป็น อาร์ เอ็ม นะครับก็สามารถที่จะเล่นเกมรับได้ด้วยนะครับเกมรุกก็ได้ครับนะในตรงนี้นะครับก็จะมี ซี ดี เอ็ม สองคนนะครับที่ช่วยในเรื่องของการตัดบอลนะครับแล้วก็การจ่ายบอลนั่นเองนะครับหัวใจในการบุกนะครับก็จะเป็นกองหน้าแล้วก็ ซี เอ เอ็ม นั่นเองครับแล้วก็ปีกสองฝั่งนั่นเองครับแผนนี้ก็มีสมดุลที่ดีครับเกมรับก็ได้นะครับเกมรุกก็ดีครับเวลาเจอแผนนี้ที่ไรนะครับก็จะไปไม่ค่อยเป็นครับ <laughs> เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันแบบ มันมันกระจุกตัวมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการเจาะเข้าตรงกลางเนี่ยมันยากมากๆเลยครับเจาะปีกก็ตรงกลางก็แบบแน่นนะครับ <laughs> ดังนั้นแผนนี้ก็เป็นอะไรที่สมดุลนะครับนะซึ่งตอนนี้นะครับอยู่ที่อันดับห้านั่นเองครับอันดับสี่ครับนั่นก็คือแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วาย นะครับก็จะเป็นกองหน้าสองคนนะครับนะกองหน้าคู่นะครับสองคนครับมี ซี เอ็ม อีกคนนึงนะครับที่มาช่วยในเรื่องของเกมรุกนะครับเป็นแถวสองอะไรประมาณนี้ครับเป็นการเชื่อมเกมนะครับระหว่างเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับอาจจะมาตัดบอลบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมีปีกทั้งสองปีกนะครับนี่ครับจะเป็น แอล เอ็ม แล้วก็ อาร์ เอ็ม นั่นเองครับก็ช่วยในเรื่องของเกมรับก็ได้ครับอันนี้ก็จะมีการเล่นที่หลากหลายหน่อยนะครับสามารถที่จะเล่นปีกก็ได้หรือว่าเล่นตรงกลางชิ่งตามช่องก็ได้ครับในกองหน้าสองคนนี้นะครับที่สำคัญนี่ครับมี ซี ดี เอ็ม อีกคนนึงครับมาช่วยในเรื่องของเกมรับนั่นเองครับนะก็ทำให้มีเกมรับที่ดีนะครับมี ซี ดี เอ็ม อีกคนหนึ่งครับมาตัดเกมก่อนที่จะถึงแผงหลังนะครับซึ่งแผงหลังสี่คนนี้ก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วในการเล่นทั่วๆไปนั่นเองนะครับและอันดับสี่ครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วาย เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่เจ็ดทีมนั่นเองนะครับอันดับสามครับก็ยังเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อยู่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนจาก Y เนี่ยเป็น Narrow นั่นเองครับแผนนี้ครับปีกจะหายไปนะครับกลายเป็น ซี เอ็ม นะ ซี เอ็ม สองฝั่งนี้มาแทนนั่นเองครับคือพูดง่ายๆว่าอาจจะเน้นในเรื่องของการขึ้นบอลแดนกลางซะส่วนใหญ่นะครับกองหน้าคู่นี่ก็ชิ่งตามช่องกันอยู่แล้วครับมี ซี เอ็ม ที่มาช่วยในเรื่องของเกมรุกนะครับช่วยเชื่อมสองคนนี้นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของเกมรับบ้างนั่นเองครับนะสามประสานคนนี้ก็มีหน้าที่สำคัญก็คือในเรื่องของการผลิตสกอร์นะครับในส่วนของสามคนนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของแดนแดนกลางนะครับนะใครที่เคยเล่น สี่ สาม สาม Holding ก็จะรู้ว่าสามประสานนี้ก็ช่วยในเรื่องของทั้งการตัดเกมการจ่ายบอลนั่นเองครับนะสามารถที่จะเล่นเกมรุกก็ได้ครับแต่ว่าแผนนี้คือหลักๆก็คือเล่น แดนกลางส่วนใหญ่เลยครับเพราะมันไม่มีปีกไงเออดังนั้นเนี่ยมิติอาจจะแบบอาจจะน้อยไปนิดนึงนะแต่ว่าในเรื่องของแดนกลางเนี่ยแน่นแน่นอนนะครับในส่วนของแผงหลังสี่คนนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นค่ามาตรฐานที่เราใช้ใช้กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับและอันดับสามครับ สี่หนึ่งสองหนึ่งสอง เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบทีมนั่นเองนะครับอันดับสองครับนั่นก็คือแผน สี่สองสี่ นั่นเองครับก็แผนนี้นะครับก็ติดอันดับมาอีกแล้วนั่นเองครับ สี่สองสี่ นั่นเองครับแผนนี้ครับเป็นการที่แบบว่าบุกมันมากๆนะครับอ่ะเกมรุกนะครับมีสี่ตัวนะครับที่คอยช่วยสอดประสานกันนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นปีกสองฝั่งนี้ครับกองหน้าสองคนนี้นั่นเองครับแผนนี้นะครับก็บุกมาแน่นอนนะขอให้เราคืนบอลในแดนกรอบเขตโทษอีกฝั่งหนึ่งให้ได้นะครับนะอย่าเสียบอล <laughs> พยายามชิงตามช่องไปเรื่อยๆนะครับชิงตามช่องมีช่องเมื่อไหร่ก็ถึงจะมีโอกาสที่จะได้ยิงนั่นเองครับในแดนกลางนี้นะครับก็จะเป็นตัวตัดเกมนะครับนะตัวตัดเกมแล้วก็ตัวจ่ายบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนเข้าไปตรงกลางหรือว่าออกไปทางปีกนะครับนะ ซี เอ็ม ของคนนี้ก็ต้องถึกๆนิดนึงนะครับอ่าเล่นเกมรับได้ด้วยนะครับเกมรุกก็ได้นั่นเองครับอ่าซึ่ง ซี เอ็ม ของคนนี้ก็มีส่วนสำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้แบบว่าไม่โดนเสียประตูนะครับนะเพราะว่าถ้าสองคนนี้หลุดนะครับก็จะเจอ back four เนี่ยนะครับนะซึ่งถ้าหลุดไปนี่ก็มีโอกาสที่จะแบบเสียประตูมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งแผนนี้นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบสองทีมนั่นเองนะครับและอันดับหนึ่งนะครับก็ยังเป็น สี่สามสาม Holding อยู่นั่นเองครับนะก็แผนนี้ครับก็ยังได้รับความนิยมเสมอมานะด้วยดีตลอดมานะครับก็เป็นอันดับหนึ่งมาทุกๆครั้งที่จัดอันดับนั่นเองครับนะซึ่งสามประสานตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเล่น ตรงปีกก็ได้นะครับเข้าไปแดนกลางก็ได้นะครับก็มีความ การก็มีการเข้าทำที่หลากหลายนะครับนะไม่ว่าจะเป็นออกปีกหรือว่าแดนกลางก็ได้นะครับเนี่ยจะมี ซี เอ็ม สองคนนะครับแล้วก็ ซี ดี เอ็ม อีกคนหนึ่งครับเอาไว้ตัดบอลนะครับก่อนที่จะถึงปราการด่านหลังนึงครับ ซี เอ็ม ตัวนี้ก็มีความสำคัญมากๆเลยนะครับถ้าตัดดีนะครับกองหลังก็เล่นง่ายนะครับถ้าตัดไม่ดีคือกองหลังก็แบบ เจอเละเหมือนกันนั่นเองครับนะแล้วก็ ซี เอ็ม สองคนนี้ก็เล่นได้ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับนะครับถ้าจะให้ดีนะก็ขอตัวสูงๆหน่อยก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่สูงก็ไม่เป็นไรครับนะสามารถที่จะเล่นตัวเล็กๆก็ได้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลยครับออกปีกก็ได้นะครับเล่นแดนกลางก็ได้นะครับเป็นแผนที่รู้สึกว่ามีความสมดุลสุดๆแล้วนะครับนะในส่วนของแผงหลังสี่คนนี้ครับ back four สี่คนนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะที่เกมสมัยนี้นะครับก็จะเป็น back four นะเออส่วนใหญ่ก็ใช้ back four กันนะครับน้อยคนจริงๆจะใช้แบบหลังสามนะครับซึ่ง เออหลังหลังสี่เนี่ยก็รู้สึกคุ้นชินมากกว่านะแต่หลังสามก็แล้วแต่คนนะใครที่ควบคุมหลังสามได้เทพๆก็มีมีเหมือนกันนั่นเองครับซึ่งอันดับหนึ่งนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่สามสิบหกทีมด้วยกันนะครับอ่ะร้อยละประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ใช้กันนั่นเองครับ ในส่วนของแผนนะครับจริงๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าใน top ห้าเนี่ยก็มีประมาณนี้แหละนะครับที่นิยมใช้กันนะก็อาจจะซ้ำๆเดิมๆบ้างนะครับแต่ว่าก็ในเรื่องของอัตราหรือว่าเปอร์เซ็นต์ ความนิยมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละเดือนนะครับแต่ว่าเดือนนี้ก็ยังเป็น สี่สามสาม Holding ที่ยังได้รับความนิยมสูงสุดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ